สวัสดีครับวันนี้กลับมาประจำหน้าบ้านลุงพลเหมือนเดิมนะครับ
เหรอคะ
อยู่กับลุงมนเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับน้องเป้ยี่สิบล้านครับผม
หนูทวงแล้วเมื่อวานนี้ หนูทวงแล้ว จ้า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 
วันนี้เรามีนัดกันใช่ไหม
ฮะ ลูกบนนางก็เจ้าดอก
เอ้านัดกับยายจำลองไง เมื่อเมื่อวานคุยกันแล้วเดี๋ยวครับ หวยลุงมนเด้อ อยากได้ตัวไหนก็ add ไลน์มาเบอร์นี้เลยนะครับ
เขาไปเมื่อไหร่
ลุงพลไปกรุงเทพแล้วครับสวนกันเมื่อกี้ครับสวนกันอยู่ตรงสามแยก
เห็นอยู่ลุงจิมมี่เกือบขี่รถส้นข่อยโอ้ยกับข้าวโพดข้าวเหลือเด้อตัว เอ็มบ่ทันดิ
วันนี้ ตาลุงม่นกระตุกตะเศร้าให้เนาะตาขวาตึบตึบตึบอยู่
มันเป็นเยี่ยงใด
เป็นสะไดวะขอให้เกิดเรื่องดีๆเด้อ
เออตอนแรกคือว่าสิขี่รถไปสนะที่ซุ่มนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเลยขี่เครื่องบินให้แล้วไปน้ำเพิ่นนะ
บ่ ไปสี่วัน
อืม จักมือนะ
สี่
ฮอดมือใด
วันที่สอง
อันที่สองมา
จ้า บ้านล็อกแล้วนะครับอยู่กับปู่ ปู่กินข้าวเสร็จเมื่อกี้นี่เข้าบ้านไปแล้วล็อกแล้ว
โอ้ได้ไล่บ่เดี๋ยวนี้นะ <laughs>
ยังบ่หอดพันอยู่
ร้อยเก้าเก้าจ้าเชิญอ่ะ
เมื่อกี้ลุงม่นไปจุดธูปเสียงเซียมซี่นะครับ ได้หมายเลขสิบสี่
ร้อยเก้าเก้าจ้า
ได้หมายเลขสิบสี่ ตัวเดียวกับปู ปูก็ได้สิบสี่
หมอลำยังบ่ทันได้ลำครับ
แม่นบ่
หมอลำบ่ทันได้เปิดเครื่องเลยตอบบ่ได้
หมอลำสาวครับผมรัศมี บ่หมอลำอยู่บ้านนี่บ่เหรอ
ไปล่ำจงใจไปล่ำเทศกาลมั่นคุณครับ
ไปลำใส่ครับเนี่ย ว่า ไปลำใส่ครับหมอลำ
พบตุ้มนี่นะครับ
โอ้กกตูมนี่บ่ อ๋อหมอลำที่กกตูมนะครับไอ้งานลอยกระทงนี่บ่ครับ โอเคโอเคสงสัยยายจำลองจะไปลำ แห่ประกวดนั่งนพมาศน้ำเพิ่นน่ะครับ เช้านี้ มาเสี่ยงเซียมซีนะครับได้เบอร์สิบสี่นะครับ ได้เบอร์สิบสี่ วันนี้อากาศเปิด แดดร้อนแต่เช้าเลย กินพุงกลางกำลังจะ ไหว้เท้ามหาพรหมนะครับ เขาบอกว่าตีค้องรับโชคบ่ ตีค้องรับโชค รวยรวย สุขภาพแข็งแรง มั่งมีสีสุข ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนร่ำรวยนะครับ สุขภาพกายแข็งแรง สุขภาพใจก็ดีนะครับเด้อ ครับ เดี๋ยวเรามาตรวจความเรียบร้อยหลังบ้านกัน โอ้บรรยากาศวันนี้นะครับ แดดร้อนมากเลย สงสัยเจ้าพายุนะไปแล้วออกแล้ว ถึงแดดออกแต่ก็มีลมอยู่ครับ เย็นๆอยู่ โอ้โห เป็นขี้เลนเลยครับ คอกไก่นี่ โอ้ นี่ครับ อาหารไก่ แคบหมู โอ้โห เป็นขี้ตมเลย ดูมะละกอนะครับ กอเป็นยวงเลย อื้อหือ น่าตำน่าจะอร่อย เหตุการณ์ปกติ คุณยายจ๋า พร้อมหรือยัง น้องเป้ก็มาแล้วนะ
ไปไหน ไม่ต้องถาม ถามนี่ มันเป็นเคล็ดลับของหมอ